Audio Jungle.
อ้าวพ่อไปตลาดมาเหรอ ซื้ออะไรบ้างเนี่ย ไหนดูหน่อยสิ
นี่พ่อซื้อผักมาเยอะแยะเลย เออแม่ พ่อไปอ่านข้อมูลของกรมอนามัยมา เขาบอกว่าผัก 5 ชนิดเนี้ย เพิ่มน้ำนมได้นะ
อ้าวจริงเหรอ ไหนดูซิมีอะไรบ้างอะ
นี่เลยหัวปี มีธาตุเหล็กบำรุงน้ำนมสูง ขิง แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยให้เจริญอาหารร่างกายอบอุ่น ใบกะเพรา มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูง บำรุงธาตุเพิ่มน้ำนม
Okay.
นี่เลยฟักทอง มีวิตามิน A และเบต้าแคโรทีน กุ้ยช่ายช่วยบำรุงน้ำนม จำได้ปะเนี่ยที่พูดไปเนี่ยพูดไปอ่ะจำได้ไหม
เออรู้แล้วนะนี่ก็รีบไปทำกับข้าวสิเร็วๆหิวแล้วเนี่ยทำเลย
จำบทตัวเองได้เปล่า เดี๋ยวบำรุงธาตุเพิ่มน้ำนมโอ้ย